สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยตอนเดียวน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะขับสบายตัวรถปีใหม่ แล้วก็สภาพน้องๆออกห้างป้ายแดงเลยนะครับคลิปนี้อันพาเจ้า ISUZU D-MAX 1.9 ตัว S นะครับหัวเดียวเพลาเดิมเกียร์ Auto ขับเคลื่อน2ล้อ แล้วก็มานำเสนอให้ราคาประหยัดให้กับพี่ๆทุกท่านได้เลือกได้จับได้จองแล้วก็ได้เป็นเจ้าของกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทราบไว้ก่อนได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นปี 2021 นะครับสีขาวเดิมโรงงานไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ เพราะนั้นสำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอีกหนึ่งอย่างเนี่ยคือ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ warranty ร้านมีให้เป็นตัว2 warranty ก็จะเป็นตัว warranty เบิ้ลนะครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีนะฮะเทาด้านนะครับที่เป็นกระจังหน้านะฮะโลโก้เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้แบบฮาโลเจน reflector นะครับตัวหลอดเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ Isuzu ไม่อาจจะเน้นในเรื่องตัว option เยอะมากแต่สำหรับความหล่อเหลาและก็ตัวทรงรถตรงนี้ถือว่าต้องยอมรับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่วัยรุ่นชอบนะครับหรือว่าคนที่ใช้ Isuzu มาอยู่แล้วก็น่าจะชอบตัวรุ่นนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับ 1.9 เนี่ยก็จะเป็นตัวรหัส RZ4E นะฮะคือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นตัวรหัสเครื่องเดิมแต่คราวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุดเกียร์นะครับ 1.9 ลิตรนะฮะตัวเครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวสำหรับตรงนี้เนี่ย ก่อนออกจากร้านนะครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ service ให้กับลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะครับสำหรับวันที่ร้านเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีนะครับหนึ่งอย่างสำหรับตัวรุ่นโฉมนี้ที่เด่นๆนะฮะก็จะมีตัว ABS นะครับติดตั้งให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็พวกแบบสำหรับ ท่อลมดูดเข้ากรองอากาศนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับตัวเครื่องสะอาดสะอาดนะฮะแห้งๆเดิมๆนะครับเราฟังเสียงเครื่องยนต์ดีเซลกันบ้าง สำหรับในอีกหนึ่งกรณีเนี่ยอันเชื่อนะครับว่า สำหรับคนที่ใช้เกียร์กระปุกมาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมองว่าเกียร์ Auto service ไม่ดีนะครับหรือว่าขับใช้งานในระยะยาวไม่ค่อยดีอันนี้อันว่าต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัว mindset ตรงนี้ใหม่นะครับอันว่าสำหรับในช่วง ยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยปี 2565 เนี่ยเราก็น่าจะทราบกันดีว่าถ้าเกิดเราวิ่งขนส่งในละแวกตัวเมืองนะครับรถมันก็อาจจะมีการติดเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์สำหรับการใช้งานที่มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเสียงตัวเครื่องไม่มีอะไรผิดแปลกผิดเพี้ยนไปจากตัวของเดิมนะฮะเดินเงียบเดินเบาๆนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาดูตัวกำลังอัดกันต่อ เราก็สามารถดึงเป็นตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าอย่างที่อันดึงขึ้นมาแล้วอย่างตะกี้นี้ถ้าเกิดมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือว่าตัวเศษน้ำมันกระเด็นขึ้นมาย้อนจากรูก้านวัดน้ำมันนะครับแสดงว่ากำลังเครื่องยนต์ของ 1.9 ลิตรคันนี้เกิดปัญหาหรือว่ามีอะไรผิดเพี้ยนผิดแปลกไปจากตัวของเดิมแน่นอนหรือว่าสำหรับส่วนของตัวเครื่องด้านในมีปัญหานะครับ body ตัวเครื่องนะครับ option โดยรวมทุกอย่างคือเราดูกันไปหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดิมๆเลยนะครับไม่มีอะไรทำมาเพิ่มเติมอะไรพวกนี้อย่างเช่นถ้าเกิดแบบอุด EGR มาอันก็จะบอกว่าอุด EGR มาแต่สำคัญนี่คือไม่ได้มีทำอะไรเลยนี่คือเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยและสำหรับในเรื่องตัวการใช้งานถือว่าน้อยด้วยนะฮะเดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เป็นอีกคันหนึ่งเนี่ยที่ต้องบอกว่ามันให้ option มาเทียบเท่ากับตัว Revo 2.4 นะครับก็คือสำหรับตัวฟังก์ชันอะไรพวกนี้มันก็มีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็ cleaning ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะล้อเนี่ยก็จะเป็นตัวกระทะนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับตัวรถคันอื่นด้วยเช่นเดียวกันก็จะมีเป็นแม็กสี่ล้อหรือว่าคุณลูกค้าจะเอาล้อหลังเป็นกระทะผ่าและก็ยาง XCD ก็ได้นะครับสำหรับไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวตู้ความสูง2 เมตร 10นะครับพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้กับผู้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวหัวเราดูกันมาแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นตัวซอกด้านในกันบ้างนะครับซ้ายขวาตรงนี้เราสามารถดูได้เลยเต็มที่นะครับเราก็จะแกะเป็นตัวยางขอบประตูนะครับหรือว่าตัวยางกระดูกงูนะฮะเพราะอย่างตรงนี้เนี่ยคือเราจะดูเป็นตัวเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยเราเห็นมันก็ต้องคมมันก็ต้องกลมและมันก็ต้องมองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนนะครับเรียงนะฮะเป็นในส่วนของตัวที่มันทำออกมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นตัวเม็ดอาร์คแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซอกในข้างประตูนะครับน็อตต้องไม่มีการขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับน็อตต้องไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอาไว้เดิมๆแบบนี้ดีกว่านะครับ สวยมากแห้งๆนะฮะสีขาวนะครับแล้วก็อย่างที่ได้มีการบอกไปเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ ส่วนถ้าเกิดในอีกแบบนึงเนี่ย เราต้องการเสริมตรงเสริมแหนบอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นอันนี้เราก็มาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยแล้วก็เส้นกันซ้อนแสงไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนนะฮะตัวระบบไฟตรงนี้คือใช้งานได้ติดหมดทุกอันนะครับแต่มันไม่ใช่แค่ในส่วนของตัวรถด้านนอกอย่างเดียวนะฮะต่อไปเนี่ยเราจะไปดูภายในกันต่อไปครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับส่วนของอย่างคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะฮะแล้วก็ส่วนของตัวมีเดียนะครับหรือว่าเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบธรรมดานะครับที่ยังไม่ใช่เป็นพวกแบบอย่างจอทัชสกรีนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันก็จะไล่ลงมาเป็นเหมือนกับตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยที่เป็นอย่างเช่นตัว S นะครับนั่นคือระบบคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB กับ AUX นะฮะตัวหน้ากากจะเป็นสีดำเป็น No Black นะครับสำหรับตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็ด้านล่างช่องเสียบไฟ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ย ค่อนข้างยืดสวยนะฮะและมันสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับตรงนี้เนี่ยพอเวลาในบางกรณีเนี่ยสำหรับตัวเครื่อง 1.9 เนี่ยเราจะเล่นแบบพวกอย่างทางลาดชันนะครับหรือว่าอยากจะสนุกขับด้วยการ change เล่นแบบ manual ของตัวเราเองก็สามารถทำได้เพราะว่ามันจะมีเป็นตัว option เสริมขึ้นมาให้ด้วยนะครับก็จะมีเป็นตัวช่วยลงทางลาดชันนะฮะตรงนี้ก็ ถ้าเกิดเอาแบบอย่างในกรณีตรงตัวเนี่ยสมมุติว่าเราจะลงทางลาดชันเนี่ยนะฮะมันจะ save ในเรื่องของอายุการใช้งานของตัวผ้าเบรกให้ยืดขึ้นกว่าเดิมและก็จะล็อกในส่วนของตัวเกียร์ไว้อาทิอย่างเช่นในรอบที่มันไม่ค่อยได้สูงมากกำลังพอดี 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับ4นี้น่าจะไม่ถึงอันนี้ขออภัยด้วยนะฮะพูดผิดน่าจะประมาณ1 2 หรือว่า2 3นี่แหละนะครับน่าจะประมาณนี้แล้วก็สำหรับตัวกุญแจเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับฝั่งทางด้านขวามือคนขับก็จะมีตัว2ปุ่มนะฮะนี่คือจุดแตกต่างระหว่างตัวเกียร์กระปุกและก็ตัวเกียร์ Auto นะครับ จะมีเป็น auto start stop นะฮะหรือว่าตัวช่วยประหยัดพลังงานนะครับรถมันก็จะดับโดยอัตโนมัตินะครับเวลาเราจอดติดไฟแดงอะไรพวกนี้ส่วนอีกปุ่มหนึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีให้เห็นกันแบบในทุกรุ่นนั่นคือตัวการล้อหมุนฟรีขณะออกตัวหรือว่า traction control นะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะมีตัว central lock นะครับมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดพับกระจกมองข้างยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับแล้วก็ตัวเบาะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดที่ไม่เหมือนกันเบาะเนี่ยจะเป็นแบบ50ต่อ50แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบ60ต่อ40นะครับเพราะว่าสำหรับในเรื่องของตัวลูกเกียร์เนี่ยคือมันไม่เหมือนกันแตกต่างกันแค่ตรงนี้แหละครับแล้วก็ในเรื่องของตัว option กับระบบเพิ่มเติมมาเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แต่สำหรับในช่วงของยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอันว่านะ สำหรับ 1.9 เนี่ยมันเป็นการเปิดตลาดรถกระบะตอนเดียวว่ารถกระบะที่ใช้งานแบบนี้ได้ค่อนข้างที่ดีมากเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับสบายนะครับและในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับราคาที่ออกห้างป้ายแดงกับราคาที่เราได้มีการตั้งไว้สำหรับตัวรถรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นราคาที่ประหยัดและคุ้มมากนะฮะอย่างสุดท้ายนะครับตัวเลขไมล์คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ 13,453 กิโลเพราะนั้นเท่ากับว่าตัวรถปี 2021 ในระยะเวลา 1 ปีใช้งานไปหมื่นโลสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวแบบนี้ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยแม้แต่นิดเดียวและคุ้มมากๆยังไงก็คุ้มถ้าเกิดใครได้รับเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับหัวเดี่ยวเกียร์ Auto นะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นคุณลูกค้าเล่นเป็นตัว 1.9 ก็มี 3,000 ก็มีนะครับคราวนี้เนี่ยคือมันเป็นในส่วนของตัวเลือกที่มันมีเพิ่มเติมมาให้นั่นคือเป็นเกียร์ Auto นะครับหลายๆท่านอาจจะเน้นย้ำไปในช่วงตอนแรกที่อาจได้มีการพูดไปกลัวว่าจะมีในเรื่องตัวการ service ที่ยากราคาในเรื่องตัวการ service ที่เยอะกว่าตัวเกียร์ธรรมดาตรงนี้คือไม่จริงเลยนะฮะเราอย่าลืมว่า Isuzu เนี่ยคือมันเป็นตัวรถกระบะแบรนด์หลักอะไรสามารถหาได้ง่ายศูนย์ service ศูนย์บริการอะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างพวกแบบอย่างของมือสองเกรด A อะไรพวกนี้ก็สามารถมีสับเปลี่ยนให้อยู่เช่นเดียวกันนะครับอย่าง body เนี่ยอันรับประกันเลยว่าเดิมทั้งคันตัวเครื่องก็เดิมอย่างที่เราได้รับชมกันไปนะครับที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะจัดตัดสินใจมากกว่านี้เพิ่มเติมหรือว่าให้มันเต็ม 100% ถ้าเกิดว่างแล้วเราสามารถเข้ามาดูตัวรถที่ร้านได้เลยรับประกันนะฮะขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับตัวเกียร์ Auto ที่เป็นแบบ 6 speed แบบนี้คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวราคานะครับอันจะตั้งราคาขายคันนี้ไว้อยู่ที่ 559,000 บาท อันย้ำนะครับ 559,000 บาท ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับและก็สำหรับภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายจุดไคลแม็กซ์กันแล้วนะครับอันมีเงินกลับบ้านให้ 5,000 อันมีฟรีค่าจัดค่าโอนอันมีน้ำมันเต็มถังอันมีฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่มแม็กอยากได้ลาย6รูเลือกได้เลยเต็มที่เอาหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งตู้อยากได้ขนาดความสูงเท่าไหร่เลือกได้เลยเมตร50เมตร80 2เมตร10แล้วแต่คุณลูกค้าตามต้องการไลฟ์สไตล์การใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นคอกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดสนใจหรือว่าถูกใจยังไงก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการออกรถกันได้เลยสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ช่อง YouTube นะฮะรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยและเด็กคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ